สวัสดีค่ะพบกับเชอรี่เหมือนเดิมนะคะ วันนี้วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ข่าวนี้เป็นข่าวที่สองของวันนี้ค่ะ ก็เป็นหัวข้อเดียวนะคะ เรื่องของการเปิดพิจารณาคดีของสภาคองเกรส เรื่อง ยู เอฟ โอ ค่ะ อังคารที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนะคะ สภาคองเกรสจัดให้มีการไต่สวนสาธารณะ หรือมีการพิจารณาเกี่ยวกับข้อมูลของ ยู เอฟ โอ นะคะ โดยเป็นการเปิดรับฟังความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้เป็นครั้งแรกในรอบ ห้าสิบ ปีค่ะ ก็คือเขาเปิดพิจารณาคดีเพื่อให้ชาวอเมริกันเนี่ยได้ทราบข้อมูลด้วยนะคะ เขาบอกว่าเพื่อที่ได้ทราบข้อมูลโปร่งใสจากรัฐบาลนะคะ โดยให้เหตุผลว่าเนื่องมาจากชาวอเมริกันทุกคนเนี่ยเสียภาษีให้กับประเทศ ก็มีสิทธิ์ที่จะรับรู้รับทราบข้อมูล รวมถึงต้องการให้สภาคองเกรสเนี่ยจริงจังกับวัตถุแปลกปลอมนะคะ ที่ไม่สามารถระบุได้ค่ะ แล้วก็มีอีกประเด็นหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นการลบล้างความเชื่อว่าด้วยเรื่องของจานบินนอกโลก หรือว่า ยู เอฟ โอ นั่นเองนะคะ รายละเอียดก็จะมีรายงานนะคะที่เผยแพร่ โดยสำนักงานผู้อำนวยการหน่วยข่าวกรองแห่งชาติ และหน่วยงานปฏิบัติการ ยู เอ พี ของ Pentagon เกี่ยวกับภัยคุกคามที่เกิดจากวัตถุบินได้ที่ไม่ระบุชื่อค่ะ ทางฝ่ายนิติบัญญัตินะคะ ทั้งสองฝ่ายเนี่ยเขาก็มองเห็นว่าเรื่องนี้มันมีความสำคัญต่อความมั่นคงแห่งชาติ มันไม่ใช่เป็นการหามนุษย์ต่างดาวนะคะ แต่เพื่อตรวจสอบความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีของชาติมหาอำนาจที่เป็นคู่แข่งอย่างเช่นจีนหรือว่ารัสเซียนะคะ ว่ามีความก้าวหน้าในการคิดค้นด้านอากาศยาน หรือระบบขับเคลื่อนรูปแบบใหม่ที่สหรัฐเนี่ยไม่รู้จักมาก่อนค่ะ แล้วก็เมื่อ ห้าสิบ ปีที่แล้วนะคะ เมื่อช่วงระหว่างปี หนึ่งเก้าห้าสอง แล้วก็ หนึ่งเก้าหกเก้า เนี่ย กองทัพอากาศสหรัฐเขาได้ทำการศึกษาเกี่ยวกับการพบเห็น ยู เอฟ โอ ที่เรียกกันว่า Project Blue Book นะคะ และสุดท้ายโครงการนี้ก็สิ้นสุดไปนะคะ เมื่อ ห้าสิบ ปีที่แล้วค่ะ ก็ข้ามมาที่ปี สองพันยี่สิบ นะคะ กระทรวงกลาโหมเขาก็ตั้งหน่วยงานเฉพาะกิจที่ชื่อว่า Unidentified Aerial Phenomena Task Force หรือตัวย่อว่า ยู เอ พี นะคะ เพื่อศึกษาปรากฏการณ์ทางอากาศที่ไม่ระบุชื่อ โดยโครงการนี้นะคะ เจ้าหน้าที่ของรัฐแล้วก็ลูกเรือของกองทัพเนี่ย เขาต้องมีการสังเกตการณ์ แล้วก็รายงานนะคะ เมื่อเห็นวัตถุแปลกปลอม หรืออุปกรณ์อื่นๆนะคะ ที่ขัดขวางการฝึกทางทหาร ไม่ว่าสิ่งที่พวกเขาเห็นจะไม่น่าเชื่อถือก็ตามค่ะ ซึ่งเขาก็ถือว่าอาจก่อให้เกิดภัยคุกคามต่อความมั่นคงแห่งชาติได้คำว่า ยู เอฟ โอ นะคะ ย่อมาจากคำว่า Unidentified Flying Object นะคะ แปลว่าวัตถุบินได้ที่ไม่รู้จัก ก็คือยานของมนุษย์ต่างดาวค่ะ แต่คำว่า ยู เอ พี นะคะ ย่อมาจากคำว่า Unidentified Aerial Phenomena แปลว่าปรากฏการณ์ทางอากาศที่ไม่สามารถระบุได้ ดังนั้นนะคะ ทางกองทัพเนี่ยเขาจะใช้เรียกคำว่า ยู เอ พี แทน ยู เอฟ โอ นะคะ หลังจากที่มีรายงานถูกปล่อยออกมาเมื่อปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ตอนนั้นเนี่ยสภาคองเกรสเขาได้เรียกร้องให้รัฐบาลสหรัฐเนี่ยเปิดเผยรายงานลับฉบับหนึ่งที่กองทัพสหรัฐรายงานว่าเขาพบเจอวัตถุที่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง หรือมีการหักเลี้ยวไปในทิศทางต่างๆนะคะ อย่างคล่องแคล่วว่องไวเหนือเทคโนโลยีการบินที่สหรัฐเราเนี่ยมีอยู่นะคะ ซึ่งข่าวนี้นะคะทางสื่อของ New York Times แล้วก็ Politico เนี่ยเขาเคยเผยแพร่นะคะราวๆเดือนมิถุนายน เขาบอกว่า Pentagon มีสำนักงานวิจัย ยู เอฟ โอ ที่เป็นความลับ และมีการพบเห็นสิ่งแปลกปลอมบนท้องฟ้านะคะ ซึ่งมีรายงาน หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ กรณี เขาบอกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ กรณีนะคะ ก็คือถูกพบเห็นโดยนักบินของกองทัพสหรัฐตั้งแต่ปี สองพันสี่ เป็นต้นมาค่ะ แล้วก็ หนึ่งใน หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ กรณีนะคะ ที่เป็นรายงานเนี่ย บอกว่ามีเหตุการณ์เดียวเท่านั้นที่สามารถอธิบายได้นะคะ อย่างภาพตัวอย่างวิดีโอนี้นะคะ
There's a whole fleet of them. Look on the A S A. My gosh. They're all going against the wind. The wind's a hundred and twenty knots from the west. Look at that thing, dude. Is it? It's not. That is the L N S, dude. Well, if there's like... Look at that thing! It's rotating. Oh, got it! <laughs> Woohoo!
Roger. Uh, they're troubleshooting as soon as I get an update
<laughs> What the fuck is that?
of that, I'll let you know.
<laughs> Did you box moving target?
Six zero two.
No, I took an auto track. Oh, okay. Oh my gosh, dude. Wow, look at it. Look at it fly!
ในวิดีโอชุดนี้นะคะ เป็นการบันทึกเหตุการณ์ขณะที่วัตถุบางอย่างเคลื่อนที่ไปบนท้องฟ้าด้วยความเร็วสูง และสามารถเปลี่ยนทิศทางได้อย่างรวดเร็วเหลือเชื่อนะคะ เขาบอกว่ามันเกินกว่าที่จะอธิบายได้ด้วยเทคโนโลยีด้านการบินใดๆนะคะ อีกทั้งยังไม่มีตัวขับเคลื่อนหรืออุปกรณ์ควบคุมใดๆปรากฏให้เห็นด้วยค่ะ ส่วนรายงานอีก หนึ่งร้อยสี่สิบสาม รายที่เหลือนะคะ เขาบอกว่ามันยังขาดข้อมูลอย่างเพียงพอนะคะ หรือว่ามีข้อมูลน้อยเกินไปที่จะระบุว่าวัตถุปริศนาที่นักบินอเมริกันจากกองทัพสหรัฐพบเห็นเนี่ยมันคืออะไร โดยสรุปทั้งหมดยังไม่มีหลักฐานที่ระบุว่าจะมีความเชื่อมโยงกับมนุษย์ต่างดาวหรือว่าเอเลี่ยนนะคะ ซึ่งเขาก็ยืนยันได้เพียงแค่ว่าวัตถุลึกลับนั้นไม่ใช่ผลผลิตจากเทคโนโลยีลับของ Pentagon แน่นอนค่ะ จนต่อมาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ กระทรวงกลาโหมเขาก็จัดตั้งกลุ่มใหม่ เพื่อเป็นการสืบทอดจากหน่วยงานเฉพาะกิจของกลุ่มการศึกษาที่กล่าวมาข้างต้นก็คือ ยู เอ พี นะคะ กลุ่มใหม่เนี่ยอยู่ภายใต้ชื่อว่ากลุ่มที่ระบุวัตถุทางอากาศและการจัดการซิงโครไนซ์หรือว่า Airborne Object Identification and Management Synchronization Group โดยหน่วยงาน Airborne Object นะคะเป็นหน่วยงานใหม่เนี่ยเป็นการประสานงานของกระทรวงและรัฐบาลนะคะในวงกว้างเพื่อที่จะตรวจจับระบุถึงแหล่งที่มาแล้วก็รูปลักษณ์หรือว่าคุณลักษณะของวัตถุที่บินอยู่เหนือน่านฟ้าของทหารนะคะหรือว่าเป็นการบุกรุกโดยวัตถุทางอากาศใดๆที่ไม่ระบุชื่อโดยเฉพาะต้นกำเนิดของปรากฏการณ์ทางอากาศของ ยู เอ พี ค่ะอันนี้ก็เพื่อประเมินความปลอดภัยของเที่ยวบินด้วยนะคะแล้วก็ความมั่นคงของชาติแล้วก็จากรายงานข่าวล่าสุดของวันอังคารที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมปีนี้นะคะคณะทำงานเฉพาะกิจใหม่ของ Pentagon เนี่ยเขาได้มีการติดตามปรากฏการณ์ทางอากาศที่ไม่สามารถระบุชื่อได้นะคะโดยมีการรวบรวมข้อมูลซึ่งมีรายงานประมาณ สี่ร้อย ชิ้นตัวแทนจากพรรคเดโมแครตแอนเดรคาสันนะคะจากอินเดียนาและประธานคณะอนุกรรมการข่าวกรองของสภาผู้แทนราษฎรด้านการต่อต้านการข่าวกรองการต่อต้านการก่อการร้ายและการเพิ่มจำนวนการต่อต้านนะคะจะเป็นผู้นำการพิจารณาคดีโดยระบุว่าชาวอเมริกันนะคะมีโอกาสที่จะได้เรียนรู้แล้วก็รอที่จะรับฟังเกี่ยวกับเหตุการณ์ครั้งนี้ด้วยค่ะสำหรับการไต่สวนครั้งนี้นะคะเป็นการรวบรวมการทบทวนรายงานต่างๆที่ระบุไว้ในผลประเมินเบื้องต้นนะคะความยาวเก้าหน้ากระดาษซึ่งถูกรวบรวมโดยสำนักงานผู้อำนวยการข่าวกรองแห่งชาติและคณะทำงานนะคะนำโดยกองทัพเรือที่ Pentagon เนี่ยเขาได้แต่งตั้งเมื่อปี สองพันยี่สิบ ค่ะในรายงานนี้นะคะก็มาจากร่างกฎหมายที่ทางกระทรวงกลาโหมต้องรายงานประจำปีและบรรยายสรุปทุกครึ่งปีนะคะสำหรับสภาคองเกรสพร้อมกับมีคำอธิบายเกี่ยวกับเหตุการณ์ของ ยู เอ พี ทั้งหมดรวมถึงทรัพย์สินทางนิวเคลียร์ของกองทัพอาวุธนิวเคลียร์ทางยุทธศาสตร์เรือแล้วก็เรือดำน้ำนะคะที่ใช้พลังงานนิวเคลียร์ด้วยค่ะแต่ว่าประเด็นใหญ่ก็คือเรื่องของ ยู เอฟ โอ หรือว่า ยู เอ พี นะคะสกอตต์เบรย์ที่เป็นรองผู้อำนวยการหน่วยข่าวกรองของกองทัพเรือเนี่ยเขาก็ให้การในฐานะผู้เชี่ยวชาญในการพิจารณาคดีเกี่ยวกับ ยู เอ พี นะคะว่าอ่ามันมีวัตถุทรงกลมนะคะที่สะท้อนแสงได้จากนักบินที่บินอยู่ในสนามฝึกของกองทัพเรือซึ่งมองเห็นเพียงแค่ไม่กี่เฟรมเท่านั้นนะคะอันนี้เป็นภาพวิดีโอที่เขาโชว์ไว้ค่ะโดยเขาบอกว่ามันมีการพบเห็นที่เพิ่มขึ้นและต่อเนื่องซึ่งเขาเองเนี่ยก็ไม่มีคำอธิบายนะคะว่าวัตถุนี้เนี่ยคืออะไรและไม่มีแหล่งที่มาจากข้อมูลหรือว่าหลักฐานรายงานการพบเห็นทางอากาศโดยไม่ทราบสาเหตุค่ะโดยเบรนะคะตั้งข้อสังเกตว่าตอนนี้มีรายงานมากขึ้นถึง สี่ร้อย ฉบับซึ่งเพิ่มขึ้นจาก หนึ่งร้อยสิบสาม ฉบับนะคะในเวลาไม่ถึงปี จากที่ผ่านมาค่ะ ส่วนอีกคนก็คือโรนัลด์ โมทรีนะคะ เป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีกลาโหมฝ่ายข่าวกรองและความมั่นคง ซึ่งเดี๋ยวเบรกับโมทรีนะคะ เขาจะมีการให้การแบบปิดเป็นแบบลับ ต่อหน้าคณะกรรมการสภาผู้แทนราษฎรนะคะ ภายหลังการไต่สวนแบบเปิด หรือสาธารณะในวันที่ สิบเจ็ด เช่นเดียวกันค่ะ ก็คือแบบเปิดเนี่ยเขาให้ชาวอเมริกันทั่วไปสามารถเข้าไปรับฟังได้นะคะ แล้วก็ตามด้วยการพิจารณาแบบปิด เป็นความลับนะคะ อันนี้คือเขาบอกว่ารายงานบางชิ้นเนี่ยมันจำเป็นจะต้องมีการพิจารณาอย่างรอบคอบ ซึ่งต้องเป็นรายกรณีไปนะคะ เพราะว่าเขาไม่ต้องการให้มีข่าวตีออกไปว่าให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขารู้ถึงความเคลื่อนไหวว่าตอนนี้ทาง Pentagon เนี่ยเห็นหรือรู้อะไรเพิ่มเติมที่สำคัญสำคัญนะคะ เกี่ยวกับเทคโนโลยีของวัตถุที่ไม่สามารถระบุได้ในบางส่วนค่ะ แต่ว่าโดยรวมนะคะทางกระทรวงเขาก็บอกว่าเขาพยายามจะเปิดเผยข้อมูลต่อสาธารณชนให้ได้มากที่สุดนะคะ แล้วก็โรนัลด์ โมทีนะคะเขาก็กล่าวว่าในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยนักบินก็มีการจัดทำรายงาน ยู เอ พี เกี่ยวกับการตรวจสอบอย่างละเอียด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีล้ำสมัยนะคะ รวมถึงปรากฏการณ์ทางธรรมชาติอื่นๆ โดยภารกิจของหน่วยงานนะคะ มันจำเป็นและก็เป็นประโยชน์ต่อความมั่นคงของประเทศค่ะ โดยสรุปนะคะ ยังไม่มีรายงานใดที่บ่งชี้ว่าจะมีสิ่งมีชีวิตนอกโลกแต่อย่างใดนะคะ แต่จากการพบเห็นอื่นๆของนักบินในกองทัพเรือบริเวณพื้นที่ชายฝั่งทะเลเขาบอกเป็นนัยสำคัญต่อสถานที่และความเป็นไปได้สำหรับเทคโนโลยีความเร็วเหนือเสียง หรือว่ายานสำรวจขั้นสูงของประเทศอื่นๆนะคะ ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นได้จากจีน หรือรัสเซียนะคะ ที่สามารถมีเทคโนโลยีใหม่ๆเหนือความคาดหมายเกิดขึ้นได้ค่ะ บวกกับอีกเรื่องที่สำคัญนะคะ ก็คือเขาต้องการเปลี่ยนแนวคิด เรื่องของความเชื่อในเรื่องของ ยู เอฟ โอ นะคะ กับต้องการที่จะถอยห่างออกจากทฤษฎีสมคบคิดต่างๆ ที่มีอยู่ในสังคมอเมริกา หรือพูดง่ายๆว่าคนทั่วไปเนี่ยเขาก็จะมีบางกลุ่มนะคะ ที่เชื่อว่ามีจานบินอยู่นอกโลก มีเอเลี่ยนจริงๆ อะไรทำนองนี้ค่ะ แล้วก็จากการพิจารณารอบนี้นะคะ ก็หวังว่าปัญหาของ ยู เอ พี เนี่ยจะได้รับการพิจารณาเปิดใจกว้างขึ้น หรือจริงจังมากขึ้นนะคะ หลังจากเปิดการพิจารณาไปเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะคะ ก็สรุปจบไปกับข่าววันนี้นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ แล้วก็คอมเมนต์จากเพื่อนๆทุกคนค่ะ เจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ